อะไรครับ เอาให้ครบทั้งค่ายเลยไหมครับ เอา request เพลงพิมพ์คำว่ารักไม่กล้าส่ง แล้วไงนะ
ได้แต่พิมพ์คำว่ารัก คำว่ารักเอาไว้
อะไรนะ
ได้แต่พิมพ์คำว่ารักเอาไว้ไม่เคยกล้าส่งไปสักครั้ง เพราะกลัวฉันกลัวสักทีความเป็นเพื่อนกันที่มี ได้แต่รอ รอ อะไรต่อ
อะไรนะ
ไม่กล้ากดไปสักที ไม่มีใครช่วยเลยก็จะขอจบเพลงนี้แค่นี้ก็แล้วกัน
อะไรครับ อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะ How to The Winners Project ขอบ้างไหม ดูกัน
ขาดความอบอุ่นมากๆขาดความรักอาการรุนแรง
ได้แค่เนี้ย
ยกแม่ยกแม่ยกใครโสดยกมือขึ้นมา
มันต้องอย่างนี้สิ